จากผลงานสนามที่ 11 เรดบลูริง ประเทศออสเตรีย เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Yamaha ยังคงอยู่ท้ายแถว และอาจอยู่ในขั้นวิกฤต จนทำให้ ฟาบิโอ กวาร์ตาราโร่ นักบิดเบอร์หนึ่งของทีม ถึงกับเอ่ยปากว่าสถานการณ์มันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน มันทำให้ quartararo อดีตแชมป์โลกปี 2021 ถึงขั้นออกอาการหัวเสีย หลังเจ้าตัวจบอันดับที่ 18 ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กลินจบอันดับที่ 16 โดย quartararo ให้สัมภาษณ์หลังจากจบ race ในวันอาทิตย์ว่า เห็นได้ชัดมันเป็นสุดสัปดาห์ที่ไม่ดีเลยสำหรับเรา ซึ่งผมคาดหวังไว้มากกว่านี้ โดยเฉพาะใน race วันอาทิตย์ เราอยู่ห่างจากหัวแถวมากเกินไป ดังนั้นเราจึงต้องทำงานหนักเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ ส่วนอเล็กลินก็บอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยากมาก ที่จะจบ race ด้วยผลงานที่ดีกว่านี้ เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน และผมมีปัญหาเล็กน้อยกับการยึดเกาะของล้อหน้า แต่ผมก็ดีใจที่จบการแข่งขันในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตาม Yamaha มีโปรแกรมที่จะทดสอบรถแบบส่วนตัวที่สนามมิซาโนประเทศอิตาลี ซึ่ง Yamaha ก็ฝากความหวังไว้กับการทดสอบครั้งนี้ และพวกเขาต้องการหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และอาจมีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนของแอโรไดนามิกบางอย่าง และนำไปใช้กับการแข่งขันกับสนามที่ 12 อารากอนประเทศสเปน ในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ และทั้งหมดก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ